สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะฮะกรองอากาศเป็นไส้กรองอากาศของรถขุดรุ่นนี้เลยครับ Kobelco เอส เค สี่สิบ เอส อาร์ ครับ ไส้กรองอากาศหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ นี้เราเปิด ไส้กรองหน้าตาก็จะมีตัวตะขอดึงมาปุ๊บ ลูกหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลย ครับ ตัวนี้เราก็มีมีจำหน่ายอยู่นะฮะ มีขายอยู่ ครับ หน้าตาแบบนี้เป็นของใหม่ เดี๋ยวเราจะมีของใหม่ ของโกเบก็จะเป็นมีตะขอหิ้วแบบนี้ก็เป็นฝา ตัวนี้ ของเรามีขายครับเป็นของใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยบาทครับ ตัวนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะฮะ ครับ เดี๋ยวเราถ้าใครสนใจสั่งซื้อก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรไว้ด้านล่างได้เลยนะฮะแล้วก็มีช่องทางติดต่อนะฮะไว้ให้ด้านบนครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยครับ เก็บเงินปลายทางครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เก็บเงินปลายทาง ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ